ตอเหรอน้ออมเจยวไปแบบโมติงห้วยทรายแล่วก็เคยไปดีเต่รู้เขื่อนห้วยทรายเคยที <Really? S 1> <Okay. S 2> ่เคยนกคเคยเาชีลาน้องของมาเจ้าก็ไปถองเาดินีล ข้าวินนะโอ้ยยูบาข้าวินนัวบาลุจใจต่อแต่เราที่อยู่ข้าวินนะข้าวินอะไรวะบา Vào lúc lò á, rồi lò Rất là nó Có biển thế á Ôi bà này Hello, bài đu nha bán hả ไปดูช้าต่อน้อสมช้าต่อนะไปตอนดูนะเราตอนดูต่อน้อเราต่อน้อยเออเราตืนตอนดูต่อน้องแล้วไปตัแล้วหรอ

Ờ, có một bay trẻ đó Để cho cái mà chết đua <laughs> Bà có gì mua trẻ đó, có giờ bay thì có mẹ Bay thì có mẹ đó Ừ Có bà sơ Có bà sơ chả mà chả cả nhà bay thì có mẹ Đó có giờ bay xa có bay tí Có bay có ơi, hộp lửa kế nè